มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนครม.เคาะแล้ว วันหยุดเพิ่มอื้อนะคะ รวม 8 วัน เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมค่ะ จากกรณีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ได้เสนอให้มีการประกาศวันหยุดเพิ่มเติม ในวันที่ 19-20 พฤศจิกายน เพื่อให้มีวันหยุดต่อเนื่องถึง 4 วัน ตั้งแต่วันที่ 19-22 พฤศจิกายน เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ แต่จะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อไหร่นั้นต้องขึ้นอยู่กับนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ดำเนินการ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าครม.มีมติแล้วให้มีการประกาศวันหยุดเพิ่มเติม วันพฤหัสบดีที่ 19 พฤศจิกายน ถึงศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายนนะคะ โดยประกาศเป็นวันหยุดราชการพิเศษทำให้จะได้หยุดยาวถึง 4 วัน คือ 19-22 พฤศจิกายนค่ะ นอกจากนี้ยังเปลี่ยนแปลงวันหยุดก็คือวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคม ซึ่งจะต้องเป็นวันหยุดชดเชยวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคม จะไม่หยุด แต่จะย้ายไปหยุดวันศุกร์ที่ 11 ธันวาคมแทนนะคะ ทำให้มีวันหยุดยาวคือวันที่ 10 11 12 13 ธันวาคม โดยวันที่ 10 ธันวาคมเป็นวันหยุดรัฐธรรมนูญค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ